Day to you. Happy birthday, happy birthday.
อันมานี่
Happy birthday to you. อย่าเพิ่งเป่า ซ้อม ซ้อม อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ซ้อมก่อน อีกรอบหนึ่ง
แบบแรปๆ เอาแบบเวอร์ชันแรปๆ อ้าว
Happy birthday to you. Happy birthday to you. อ่านไม่เอา อย่าเป็นแบบนี้ เร็วๆ เอามาอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง ได้เป่า ได้เป่า อีกรอบหนึ่ง เอามา หนึ่ง สอง สาม Happy birthday to you.
อธิษฐานก่อน อธิษฐาน เอาอธิษฐานก่อนครับ อีกอธิษฐานก่อน เอ้ย ทุกคนตบมือให้
To you.